ก็อย่างนี้ นะก่อนที่จะได้พูดอะไร อาตมาก็ ขอ ให้พระท่าน ได้พูดได้คุยกับประชาชนก่อน ได้พบปะพี่น้องประชาชนเพราะว่าเนื่องจากพระท่าน คราวที่แล้วก็ คิดว่าจะได้ร่วมงานเป็น ครั้งสุดท้าย นะแล้วก็ได้มาร่วมงานวันพ่อแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง นะ อาตมาก็ ยัง รู้สึกยินดี นะยินดีดีใจที่พระท่านยังอยู่กับเรา ยังได้เห็นหน้ากัน ท่านทูตใหม่มาก็ต้องมาปรับ อะไรหลายๆอย่างเข้ากันอีก นะพระท่านไป หลายๆส่วนก็ต้องประสานงานกัน อีกหลายๆงาน งานวัดก็มีหลายกิจกรรมที่จะต้องประสานงานกับทางพระท่าน ขอบอกกล่าวพี่น้องของเราที่ ยังไม่ทราบทั่วถึงกันนะ อาตมาเนี่ยมาพร้อมกับได้เรียกกันกับพระท่าน มาที่นี่ แล้วก็ พระท่าน มา ได้2 สัปดาห์มั้งมา เป็นท่านทูตที่เนเธอร์แลนด์ก็เข้ามาหาอาตมาแต่ก่อนเราอยู่วัดเก่า สมัยนั้นวัดเก่า ข้างหลังก็เพิ่งทำต่อเพิงหมาแงนออกไป
นะคะคุณ
นะ
มีรางวัลชมเชยอะ
เรียกว่ายังไม่มีฝาผนังยังไม่มีอะไรเลยเราต่อไปแล้วก็หลังคาก็เอา ผ้าเต็นท์สีส้มคลุมมาไว้ รูปถ่ายเก่าๆถ่ายรูปพระท่านออกมาก็ยังเป็นสีแดง <laughs> สะท้อนจากสีหลังคา นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ร่วมกิจกรรมมาอาตมาก็ได้พูดได้คุยกับพระท่านอยู่ตลอดว่า โครงการวัดใหม่ให้ได้อยากให้เสร็จ ทัน พระท่านที่ ในช่วงสมัยของพระท่านที่มาอยู่ที่นี่ ท่านมีวาระอยู่4 ปี ก็ปรารถนาให้ได้ภายใน4 ปีที่ท่านอยู่ ก็ไม่ได้ภายใน4 ปี เราทำทุกวิถีทางก็ไม่ได้ แต่ความปรารถนานั้นความตั้งใจของอาตมาก็ยังอยู่ แต่ปรากฏว่า4 ปีวัดยังไม่ได้พระท่านก็ไม่ไป5 ปีวัดยังไม่ได้พระท่านก็ยังไม่ไป เหตุปัจจัยพ้องกันพอดีเลย จนปีนี้ เป็นปีสุดท้าย ที่พระท่านมี โอกาสจะได้อยู่ที่นี่ ต่อ1 ปีต่อเป็นอีก ครั้งที่2อีก1 ปี นะครั้งที่3ก็คงจะไม่มีนะ ก็ วัดที่เราได้นี้นะเราซื้อเมื่อวันที่9กันยาวันที่9เดือน9ที่ผ่านมา เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่ทอดกฐินของวัดก็ไม่มีเช่าที่ไหนก็ไม่ได้ เช่าที่โรนเวกหรือว่าที่ไหนๆที่เราเคยเช่าไม่ได้หาสถานที่ทอดกฐินไม่ได้ ไปเมืองไทยหลวงพ่อใหญ่ก็ถามมาวัดไปถึงไหนแล้ว เจอท่านเจอคุณก๊อฟคุณก๊อฟบอกว่าพระท่านเป็นห่วงอยู่ว่าวัดไปถึงไหนแล้ว อาตมาก็เลยที่ทอดกฐินก็ไม่มี 3-4 เหตุปัจจัยเนี่ยอาตมาก็เลยไปเร่งกับ เจ้าหน้าที่ของวัดที่เป็นผู้ประสานงาน ระหว่างอำเภอ เพราะว่าฉันไม่ไหวแล้วนะ ที่ทอดกฐินฉันก็ไม่มี พระท่านก็ถามข่าวหลวงพ่อใหญ่ก็ถามข่าว ใจฉันทำยังไง ไปเร่งรัดอำเภอหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ได้ภายในเดือนนี้ ในวันที่5กันยายนนี้เราไม่ซื้อแล้ว นะไปบอกทางอำเภอแล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไปว่าเราไม่เอาแล้วนะถ้าไม่ได้ภายในวันที่5กันยาเราไม่ซื้อแล้ว นะ ทางมกราก็ติดต่อ แล้วก็ เขาก็อนุมัติตั้งแต่วันที่27สิงหา เป็นวันที่อาตมาเดินทางเข้ามาประเทศเนเธอร์แลนด์ครบ7ปีพอดี ในวันที่27สิงหา อาตมาเดินทางมาวันที่27สิงหา ก็ครบ7ปีพอดีแล้วก็พระท่าน ก็อยู่ในช่วงท้ายของสมัยพอดี พูดง่ายเหตุปัจจัยมาครบแล้วก็ได้วัดในช่วงสมัยของพระท่านในช่วงท้ายๆของสมัยพระท่านสมดังเจตนารมณ์ที่อาตมาตั้งปณิธานไว้ นะเพราะฉะนั้นก่อนกลับ นะขอพระท่านได้พูดเปิดเผยในใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ตรงนี้เนาะ เจริญพร
ครับกราบนมัสการหลวงพ่อครับก็มีความปลื้มใจครับที่เราทำสำเร็จ แล้วก็ ทางผมแล้วก็ข้าราชการผมมั่นใจว่าท่านทูตท่านต่อๆไปก็จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ จะร่วมมือกับทางวัดนะครับ เพราะว่าผมกล่าวคราวที่แล้วในวันทอดกฐินว่า มองดูรอบๆนี่ก็น่าสนใจนะฮะจะได้ขยายกันออกไปมีพื้นที่เป็นของเราเพิ่มขึ้น ก็เป็นโครงการระยะยาว แต่ว่าฝากไว้สำหรับชาวไทย ในอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ที่จะขยายพื้นที่ออกไป เพราะว่า วันก่อนก็แคบละวันนี้มาก็แคบละไม่ได้ละต้องขยายนะครับ อันนั้นก็ประเด็นเรื่องที่หนึ่งก็รู้สึก ปลื้มใจครับว่าเป็น โครงการที่ หลวงพ่อกับผมก็ ช่วยกันทำช่วยกันคิดนะครับ ทางผมก็สนับสนุนเท่าที่ทำได้ มีทุนทรัพย์ มีปัจจัยจำกัด มีทรัพยากรจำกัด แต่ว่าก็ ทำเต็มที่นะครับจนสำเร็จ ไปกันประเด็นถัดไปก็คงจะต้องขอกราบลาผมกับภรรยาต้องกราบลาทุกท่านนะฮะ เพราะว่าได้เวลาแล้วอย่างที่ คุณพ่อบอกว่า ต่อไม่ได้อันนี้เต็ม6 ปีนี่ ไม่มีทางต่อได้เลย นอกจากต้องไปแก้กฎแก้ระเบียบในประเทศไทย ซึ่งคงไม่มีใครแก้ให้คนคนเดียวมันไม่ถูกหรอกครับ ก็คงต้องไปนะฮะก็ เป็นช่วงเวลาที่ มีความสุข เพราะว่า คนไทยที่เนี่ยหมายความว่าในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ รักกันแล้วก็ไม่มีปัญหากัน เล็กๆน้อยๆอย่างนั้นไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ คนหมู่มากอยู่ก็มีอะไรขลุกขลักบ้างแต่ปัญหาจริงๆไม่เคยมีนะฮะซึ่งเปรียบเทียบกับ คนอย่างผมที่อยู่ในประเทศอื่นๆ มีเรื่องวุ่นวายมากมายครับ ผมอยู่มานี่จะ6 ปียังไม่มีเลย และไม่ใช่มีวันสุดท้ายนี่ ก็เป็นสิ่งที่ปลื้มใจว่าคนไทยที่นี่รักกันและมีความสงบ มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าท่านรู้จักท่านหัวหน้าฝ่ายกงสุลคนใหม่หรือยัง คือคุณโอมพรสิทธิ์แสดงตัวพอดียืนอยู่พอดีนะครับ อันนี้ก็ จะมาหารือ ทำหน้าที่ในงานการบริการท่าน อันนี้ก็เป็นประเด็นถัดไปที่จะพูด ก็พวกเราก็พร้อมจะบริการท่านในทุกๆเรื่องนะครับ ทุกๆอย่างที่ท่านประสงค์ แต่มีข้อแม้2อย่าง ข้อ1คือต้องถูกกฎหมาย ข้อ2ต้องถูกศีลธรรมแล้วเราก็จะทำให้นะครับ อันนี้เราก็มีบริการใหม่ นะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลและของกระทรวงการต่างประเทศ จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านโทรได้ 24 ชั่วโมง มีปัญหามีเรื่องอะไรใดๆนะครับ 062 366 9832 062 366 9832 062 2366 9832 24 ชั่วโมง 7 วันทุกเวลานะครับ มีปัญหามีเรื่องอะไรก็โทรได้เลยนะครับ ปัญหาอันนึงของเราก็คือ คนไทยไม่ค่อยโทรหาไม่ค่อย มีความทุกข์ใจทุกข์กายก็ไม่ค่อยติดต่อ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรก็พยายามนะครับเพราะท่านอย่าได้ลังเลเพราะว่า พวกข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ เขาส่งมาอยู่ที่นี่งานสำคัญอันหนึ่ง คือบริการพวกท่านนะครับคำว่าบริการเนี่ยท่านคงเข้าใจคำว่าบริการก็คือทำอะไรให้ท่านเท่าที่เรามีอำนาจหน้าที่แล้วก็ เท่าที่เราจะทำได้นะครับโดยไม่ขัดกับ ระเบียบหรืออะไรของที่นี่นะฮะก็อย่าได้ลังเลที่จะบอกนะฮะและในโอกาสนี้ก็ขอ กราบลานะครับแล้วคงมีโอกาสพบกันอีกนะ เจอกันก็ทักกันบ้างนะครับเมื่อก่อนผมเดินอยู่กรุงเทพในสถานีรถไฟฟ้าก็มีเด็กชายหนุ่มวิ่งมาตะโกน ลั่นเลยวิ่งมาทักมาไหว้ผมปรากฏว่าเป็นคนนักเรียนมาเรียนที่นี่ แล้วผมก็จำเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคนที่ก็เยอะๆมันทักกันบ้างนะครับ นะเจอกันที่ไหนก็ตามขอบคุณครับ
เดี๋ยวท่านจะไม่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์แล้ว ดิฉันมีอะไรที่ดีกว่าสายสัมพันธ์ค่ะ สายสัมพันธ์สายไหมทานแล้วหมดค่ะแต่ว่า พวงนี้นะคะ ทานไม่ได้ <laughs> หนึ่งสองก็คือ มันก็คงจะไม่เสื่อมสลายไปอะค่ะ ขอให้ท่านทูตแล้วก็คุณลิสนะคะ ได้รับพวงมาลัยพวงนี้ไป และดิฉันขออนุญาตซึ่งว่าอันนี้คือคนไทยซึ่งอยู่ในเนเธอร์แลนด์ ในระยะเวลา 5 หรือ 6 ปีที่ท่านทูตคุณลิส แล้วก็ทีมงานที่ของสถานทูตนะคะที่ได้มากับท่านอยู่เรื่อยๆก็ดิฉันรู้สึกซึ้งค่ะทุกคนอบอุ่นใจนะคะขอให้ท่านทูตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและในชีวิตตลอดไปนะคะ ค่ะขอมอบพวงมาลัยนี้ให้กับท่านทูตค่ะ ค่ะ ดิฉันจะมอบหรือให้หลวงพ่อมอบดีให้หลวงพ่อมอบดีเนาะ ค่ะ หนูให้หลวงพ่อดีกว่าค่ะ <laughs> คนไทยเรานะคะการมีชีวิตชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำคัญนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณเลยค่ะค่ะ พวกเราโชคดีนะคะที่ว่า มีสถานที่ให้ทำกิจกรรมที่ดีๆแบบนี้